สวัสดีค่ะ นิสัยของคนที่มีอนาคตเป็นคนรวย จะไม่คิดแก้แค้น ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา โดยเฉพาะอารมณ์ และความรู้สึกที่จางหายไปตามกาลเวลาได้ ดังนั้นถ้าคุณไปยึดติดกับเรื่องที่ผ่านมาว่าจะต้องแก้แค้นมัน คุณก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณคิดแก้แค้นในรูปแบบที่ต้องทำให้ตัวเองดีกว่าเขา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วชีวิตคุณก็จะดีขึ้นแน่นอน ให้ตั้งเป้าความสำเร็จไว้ล่วงหน้า นิสัยคนจะรวยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะมองเห็นเป้าหมายของตัวเองว่า อยากจะทำอะไร เราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าความร่ำรวยที่เกิดขึ้นมานั้นไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันเกิดจากการสร้างเป้าหมายที่วางไว้ แล้วทำตามเป้าหมายจนสำเร็จเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ ต้องเข้มแข็งและอดทน หากใครมีพื้นฐานของนิสัยที่เข้มแข็งอดทน และขยันทำทุกอย่าง เชื่อว่าคนอย่างนี้ค่ะ อนาคตดีแน่นอน เพราะเงินต้องแลกมาด้วยความขยันเท่านั้น ความอดทนในการทำงาน ดังนั้นนิสัยนี้นะคะ ทุกคนมีความสามารถฝึกฝนกันได้ค่ะ แรกๆนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่พอนานๆไปคุณจะชินกับมันค่ะ และคุณนะคะก็จะเห็นเวลาเป็นเงินเป็นทองค่ะ สำหรับคนที่เห็นคุณค่าของเวลา เพราะเวลานะคะสามารถไปพัฒนาตนเอง เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปสร้างรายได้ค่ะ ต่อยอดความรวยในอนาคต ถ้าปัจจุบันคุณรู้สึกว่ามีเวลาเหลือมากเกินไป แสดงว่าคุณนะคะห่างไกลความรวยแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นเรานะคะก็ควรเอาเวลาที่มีนะคะไปพัฒนาตนเองจะดีกว่าค่ะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับอดีต ทุกคนมีอดีต แต่คนที่อยากรวย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับอดีตจนติดเป็นนิสัยค่ะ เพราะเขาจะถืออคติที่ว่าปัจจุบันย่อมดีกว่าอดีต และอดีตนะคะไม่สามารถทำร้ายตัวเราได้ ถ้าเราไม่เอาอดีตมาทำร้ายตัวของเราเองค่ะ การมีนิสัยเข้ากับคนอื่นได้ง่าย คนที่มีนิสัยหรือบุคลิกภาพเป็นมิตร สามารถเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และมีมารยาทที่เหมาะสม นอกจากจะเป็นที่รักของคนรอบข้างแล้วนะคะ คุณก็ยังสามารถสร้างประโยชน์จากนิสัยนี้ได้อีกด้วย เช่นคุณทำธุรกิจขายผลไม้ใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นการช่วยบอกต่อร้านของคุณได้อีกด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะทำการตลาดจากความเป็นมิตรของคุณได้อีกด้วยค่ะ การเลือกคบคนนะคะ การเลือกคบคนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้นิสัยของคุณเนี่ยเปลี่ยนได้ ถ้าคบเพื่อนเที่ยวคุณก็จะเที่ยวตาม ถ้าคบเพื่อนเรียนคุณก็จะเรียนเก่งไปด้วย ดังนั้นถ้าอยากได้ดีต้องเลือกคบคนที่ดี และดียิ่งกว่าเพื่อฉุดตัวเองให้รวยในชาตินี้ค่ะ การกล้ายอมรับในตัวเอง หากคุณกล้ายอมรับในจุดด้อยของตัวเอง เพื่อเอาชนะจุดด้อยนั้น และเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าจุดด้อยนั้นไม่มีผลต่อความรวยแม้แต่นิดเดียว กลับตรงกันข้ามนะคะ จุดด้อยนั้นสามารถสร้างความรวยให้คุณได้ เพราะว่าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนจุดด้อยให้ดีขึ้น จนสร้างเม็ดเงินให้ตัวคุณเอง คุณต้องไม่เล่นแต่โทรศัพท์นะคะ เชื่อว่ากว่าครึ่งค่อนประเทศมักติดโทรศัพท์เป็นเวลานานและชอบซื้อโทรศัพท์ตามเทรนด์ใหม่ๆ แต่สำหรับนิสัยของคนที่จะรวยเขาจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์เพียงอย่างเดียว เขาทำธุรกิจผ่านโทรศัพท์นั้นด้วย แถมยังเอาเวลาเล่นโทรศัพท์ไปพัฒนาตนเองอีกเช่นกัน สุดท้ายค่ะ ไม่อยู่กับค่านิยม ค่านิยมของทุกคนนั้นไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคนที่อยากรวย เขาจะไม่ยึดติดกับค่านิยมในสังคมปัจจุบันแน่นอน เพราะเขาจะสร้างค่านิยมของตัวเองขึ้นมา เช่น ขยันทำงาน ซื้อรถสมัยใหม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ซื้อบ้านหลังโตด้วยความสามารถของตัวเองเป็นต้นค่ะ จบไปแล้วค่ะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ